คนสำเร็จจริงๆจะไม่ดูถูกคุณ เพราะคนสำเร็จตัวจริงล้วนเคยโดนดูถูกมาก่อน ใครก็ตามที่ดูถูกความฝันความคิดความคิดใหญ่เกินตัวของคุณ ใครก็ตามที่เขาต่อต้านดูถูกไม่เห็นด้วยกระแนะกระแหนแอบนินทาคุณลับหลัง ไม่ต้องไปฟังค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นคนสำเร็จตัวจริงที่เป็น self-made millionaire self-made คือสร้างตัวด้วยตัวเขาเอง คนเหล่านั้นล้วนผ่านเส้นทางที่ขรุขระในตอนแรกมาก่อน ถูกนินทาว่าฝันใหญ่ ฝันเฟื่อง ทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆ คนสำเร็จจริงๆต้องเดินเส้นทางนี้มาก่อน โดนมาก่อน เพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้นะ ถ้าความคิดของคุณบางอย่างในตอนนี้ มันไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็นภาพเดียวกับที่คุณเห็น คุณกำลังมาถูกทาง คุณไม่ต้องฟังใครทั้งนั้น ไม่ต้องสนใจด้วย ไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นที่ไม่สำเร็จ